มากินข้าวเตรียมของเสร็จแล้ว รอลูกค้ามาซื้ออย่างเดียวบัดทีนี้กินข้าวกินกับน้ำพริก มีแตงน้ำพริกน้ำ น้ำน้ำพริกปลากระป๋อง อืม อืมน้ำพริกปลากระป๋องผู้ใดเฮ็ดไว้ดุ ผู้ใดเฮ็ดไว้ก็สร้างกินโลด <laughs> มีแต่น้ำพริกกับข้าวเท่านั้นบ่ฮึ สิกินแค่นี้อีหลีติ ก็บ่ฮู้จะกินอีหยังเว้ย กินมาเท่านี้แหละพี่น้องอย่าเรื่องมาก อย่าหลายอย่างหลายแนว ก็แตงแตงฝรั่ง เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้ว ช่วงนี้ลูกค้ามันทันมาดอก กินข้าวก่อน อืม ก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ ปลากระป๋องผัดบ่ อืม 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 แซ่บอยู่ อืม เฮ็ดงานร้านอาหารบ่ต้องซื้อ กิน อาหารไทย ประหยัดเงิน อืม คันซื้อกินเองอ่ะ กินอาหารไทยมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าสองสามร้อยคน ซื้อมาเฮ็ดกินน่ะ แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดเลย ใส่พริกจักหน่อย ไข่ก็มีหรือสิเจียวไข่วะ บ่ดอกขี้คร้าน กินแค่นี้ล่ะ กินแค่นี้ก็อิ่ม ขี้คร้านเฮ็ด ยำข้าวพี่น้องเห็นบ่ ใส่พริกผงลงไปหน่อยนึงคันเกิดว่าอยากได้เผ็ดนะ แดดข้างนอกสุดยอดแล้ว อืม อืม แตงฝรั่ง หน่วยหนึ่งตำส้มได้ครกหนึ่งพอดี <laughs> คำถามว่าแตงกวาหน่วยหน่วยหน่อยแบบไทยเฮาอยู่นี่มีขายบ่มี แต่ว่าแพง แพงกว่าแตงง่ายๆแบบนี้ อืม